สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวค่ะ ชะพูค่ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะเนาะสำหรับคนบ่มีพื้นที่เนาะจ้ะ อันนี้ก็จะปลูกไว้ในครัวเลยจ้ะ อย่างนี้เลยจ้ะ บ่ไว้จั่งซี้ก็บ่ได้กินจ้ะพี่น้อง ตำลึง เบิ่งอากาศข้างนอกพี่น้องจ้า บ่ทันได้ทำความสะอาดข้างนอกอยู่จ้ะ ให้อากาศให้แดดออกก่อนจ้ะ ทั้งลมทั้งฝนจ้ะ นั่นแหละจ้ะ greenhouse น้อย greenhouse น้อยจ้ะ กะหล่ำ บัวหิมะ สะระแหน่ กะหล่ำ บัวหิมะ สะระแหน่ สลัดจ้ะ